ครับวันนี้ก็สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับสวัสดีท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบพ้อกันนะครับ ซึ่ง ช่วงที่ผ่านมากะห่างหายไปโดนพอสมควรนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะ มาพูดคุยกันนะครับถึง กรณีของการเริ่มต้นเลี้ยงหนูนะครับแต่ว่าผมก็จะเว้าให้ฟังนะครับในกรณีที่เขา คิดที่จะเริ่มต้น เลี้ยงค่อนข้างที่จะเป็นเงินทุนก้อนใหญ่หรือว่า เลี้ยงจำนวนที่มันหลายนะครับอาจจะเริ่มต้นที่300บ่500บ่1,000บ่2,000บ่ ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นจำนวนที่มันค่อนข้างที่จะหลายนะครับ สำหรับมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ควรรู้นะครับสองอย่างนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การตลาดนะครับ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการผลิตหนูของเขานี่แหละครับ ที่จะต้องรู้นะสองหัวข้อนี่นะครับ อย่างแรกนะครับ การตลาดหนูนะครับ ท่านก็จะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการตลาดหนูเฮาณปัจจุบันนะครับ มันก็จะเป็นการตลาดที่มันยังบ่ชัดเจนหรือว่ายังบ่ทันได้ มั่นคงหรือว่า เว้าง่ายๆภาษา ธุรกิจของเขานะครับยังบ่ทันได้มีตลาดรองรับนะครับ ซึ่งความหมายของการที่ว่ายังบ่ทันได้มีตลาดรองรับนั่นหมายถึงว่า มันยังบ่สามารถส่งออกหรือว่าส่งสินค้าหนูของเขาเนี่ยนะครับ ปริมาณที่มันหลายนะครับบ่ว่าจะเป็น ตันหรือว่าเป็นหลายร้อยโลต่อเดือนต่ออาทิตย์ต่อสัปดาห์นะครับ บ่สามารถที่จะไปส่ง ห้างร้านหรือว่าส่งที่จะเป็นสินค้าที่บริโภคนะครับบริโภคหรือว่าคนกินนะครับ ได้นะครับ หมายถึงว่าอาจจะมีแน่นะครับแต่ว่าอาจจะเอาไปขายเป็นครั้งคราวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นบางครั้งนะครับเอาไปขายกันนะครับช่วงไหนที่มันขายดีนะครับก็ ทยอยสั่งกันเข้ามาช่วงไหนที่มันขายบ่ดีก็บ่ได้สั่งกันเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้การค้าขายหรือว่าการเฮ็ดธุรกิจนะครับ มันก็จะมีการหยุดชะงักหรือว่าอาจจะมองว่าอาจจะบ่มั่นคงนะครับ นั่นเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับการตลาดเขายังเป็นการ ขายตรงนะครับคนเลี้ยงเองคนขายเอง คนเลี้ยงเองแล้วก็ คนบริโภคหรือว่าคนกินนะครับซื้อขายกันโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในกรณีของการตลาดที่ผมเว้าสู่ฟังนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะเห็นแย้งนะครับว่า มันอาจจะ มีพ่อค้านะครับเขามา ซื้อขายกันนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นบางครั้งที่ผมเว้าไปแล้วนะครับอันนี้มันก็จะบ่เฮ็ดให้การตลาดเฮามันยั่งยืนนะครับ จุดนี้จึงเป็นนะครับการที่ คนที่เลี้ยงหลายหรือว่าคนที่ เฮ็ดหลายนะครับบ่สามารถกระจายสินค้าไป ใน จำนวนที่มันหลายครั้งเดียวนะครับ มันก็จะต้องทยอยขายให้กับคนที่บริโภคหรือว่าคนที่กินนะครับ เป็นจำนวนที่มันบ่หลายแต่ว่าอาจจะ แจกจ่ายไปใน หลายที่หลายหม่องหรือว่าหลายคนกิน ผู้ละโล2โล3โล4โลไปก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นขายปลีกรายย่อยไปอันนี้เขาจะขายโดยตรงกับคนซื้อเองอันนี้จะเป็นเรื่องของการตลาดสำหรับคนที่เลี้ยงหลายก็จะเจอณจุดนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังบ่ทันได้ลงทุนนะครับ สำหรับในกรณีที่จะลงทุนหลายๆก็จะต้องเข้าใจจุดนี้นำนะครับเรื่องของการตลาดนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการผลิตนะครับ ซึ่งการผลิตหนูของเฮานะครับ มันก็จะบ่สามารถควบคุมได้นะครับ หมายถึงว่า สมมุติว่าท่านจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อาจจะ200 300 500ตัว หรือพันตัวก็สร้างครับบ่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับรวมกันนะครับ ท่านจะบ่สามารถนะครับกำหนดนะครับ ว่าในแต่ละเดือนนี่ครับ ท่านจะได้ลูกหนูเท่าใดนะครับ เพราะว่าหนูเฮานะครับ ถ้าเว้าจริงๆแล้วนะครับมันยังอิงธรรมชาติอยู่นะครับ หมายถึงว่าบ่สามารถไปควบคุมอาการผสมพันธุ์เขาได้นะครับ เช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับ มันก็จะ เอาลงผสมพร้อมกันนะครับ10โตนะครับลงผสมพร้อมกันอายุเดียวกันนะครับ ที่นี่นะครับ ผสมนะครับอาจจะบ่ติดเมื่อทุกโตนะครับอาจจะผสม10โตอาจจะติดอยู่4โต5โตจังซี่นะครับ เมื่อติดแล้วนะครับอาการคลอดของเขานะครับมันก็จะ บ่ได้ใกล้เคียงกันเพราะปานใดนะครับหมายถึงว่า2ตัวอาจจะคลอดมื้อนี้นะครับอีก3ตัว อาจจะคลอดอีกอาทิตย์หน้าจังซี่นะครับแล้วมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับบ่สามารถเอามารวมชุดกันได้แล้วก็การขายก็จะ เป็นการขายคนละครั้งคนละเทื่อไปเฮ็ดให้เฮาบ่สามารถ เฮ็ดหนูให้มันเป็นชุดเดียวกันได้แล้วก็ขายในครั้งเดียวกันได้มันก็จะต้องทยอยหรือแบ่งขายนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่ามันบ่สามารถควบคุมได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะ เมื่อหนูออกลูกมาแล้วนะครับเฮาบ่สามารถบอกได้ว่าหนูตัวนี้จะออกลูก5ตัว10ตัว11ตัวบ่สามารถบอกได้นะครับมันก็จะเป็นธรรมชาติของเขาบางตัวก็ออกหลายบางตัวก็ออกน้อยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับตัวนี้เขาก็สามารถ ควบคุมได้นะครับนี่อันนี้จึงเป็น ปัญหาที่เขาจะต้องเจอแล้วก็จะเป็น จุดที่เฮาบ่สามารถควบคุมได้นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายนะครับแต่ว่าบ่สามารถผลิตลูกหนูได้ หลายตามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ เมื่อที่บ่สามารถผลิต ลูกหนูหรือว่า หนูได้นะครับ การขายของเขามันก็จะน้อยต้นทุนเขาก็จะหลายมันก็จะเป็น ผลพวงไป ในข้อที่แรกที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตลาดนะครับซึ่ง2หัวข้อนี้มันก็จะพ่วงกันนะครับแล้วมันก็จะ ครอบคลุมของการเฮ็ดธุรกิจเกือบจะทุกอย่างนะครับอันนี้ผมก็จะมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ที่นี่นะครับสิ่งที่ผมเว้าให้ฟังนะครับ ผมก็จะบ่ได้บอกว่าสิ่งใดที่มันดีหรือว่าสิ่งใดที่ มันบ่ดีนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับเพราะว่าเราก็จะมองเห็นปัญหาตรงนี้แล้วนะครับว่าถ้าเมื่อเราเฮ็ดลงไปหรือว่าลงทุนไปนะครับมันก็จะเจอปัญหา2ตัวนี้นะครับ แล้วที่นี่นะครับ ในปัญหา2ตัวนี้นะครับเราจะสามารถจัดการจังใดนะครับถ้าท่านยังบ่ทันได้เริ่มต้นเลี้ยงนะครับท่านก็จะ สามารถ รู้หรือว่า อาจจะคิดก่อนนะครับว่าปัญหาถ้าท่านสามารถจัดการได้นะครับท่านก็จะเริ่มต้นเลี้ยงได้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าท่านใดที่เริ่มต้นเลี้ยงไปแล้วหรือว่ากำลังประสบปัญหาเรื่องที่ผมเว้าให้ฟังอยู่ณตอนนี้นะครับ ท่านก็จะ ได้คิดนะครับเราก็ได้วิเคราะห์นะครับหรือว่าคิดย้อนหลังนะครับสิ่งที่ผมเว้าไปนะครับ สิ่งใดนะครับที่มันมีประโยชน์หรือว่าท่านจะสามารถเอาไปปรับปรุงหรือว่าเอาไปทดสอบทดลองใส่ในฟาร์มของท่าน ท่านก็จะเก็บไปนะครับสิ่งใดที่ผมเว้าไปแล้วนะครับมันบ่เกิดประโยชน์ท่านก็เอาทิ้งไปนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเว้าก็เว้าจากประสบการณ์ โดยตรงแล้วก็จากประสบการณ์คนที่เคยเลี้ยงนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมบ่ได้บอกว่า ผมก็จะ คล้ายๆว่าผม มาให้ มุมมองนะครับ หรือว่าให้คำแนะนำไปในคลิปเดียวนะครับถ้าท่านใดนะครับที่เข้ามาเบิ่ง คลิปของผมเป็นคลิปแรกนะครับก็จะลองไล่เบิ่งคลิปเก่าๆที่ผมเคยเฮ็ด ลงไว้ในช่อง YouTube ช่องน้อยๆของผมนะครับ ไว้ หลายคลิปนะครับหลายหัวข้อนะครับอาจจะเป็นคลิปในการแนะนำแล้วก็จะเป็นคลิป ในมุมมองที่มันต่างออกไปจาก คนที่เฮ็ดคลิป ในการเลี้ยงหนูนะครับผมจะเว้าในทำนองที่ว่าเป็นให้ความรู้แล้วก็ให้แง่คิดไปในคลิปเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับ ฟังแล้วนะครับ มันบ่สบายใจนะครับ ก็ขออภัยไว้นะครับถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับ มันมีประโยชน์นะครับก็นำไปเราก็คิดเราก็วิเคราะห์ ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าท่านที่ ลงทุนไปแล้วนะครับก็ เฮ็ดจังใดนะครับจังสิจัดการ2ข้อที่ผมเว้าไปแล้วนะครับก็ลองคิดแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อมีโอกาสก็อยากเว้าอยากเล่าสู่กันฟังนะครับอันนี้ก็จะ บ่ได้ทำนองว่า เว้า ว่าการเลี้ยงหนูที่มันเลี้ยงหลายมันบ่ดีนะครับตัวผมเองผมก็เลี้ยงคือกันแต่ว่าผมก็จะนำประสบการณ์ในด้านที่มันข้อควรระวังหรือว่า เมื่อเราเฮ็ดไปแล้วเราจะสามารถยอมรับได้ตรงนี้ได้แล้วก็หาวิธีจัดการ ได้นะครับเพื่อที่จะเฮ็ดให้ธุรกิจเราเดินไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับก็เว้าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนเลี้ยงหนูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ